สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูคอนโดติดทะเลหัวหิน โครงการ The Esplanade ค่ะ ห้องนี้จะเห็นวิวทะเลชัดแจ๋วและวิวสระว่ายน้ำ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะขนาดพื้นที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องเมดค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในห้องกันนะคะ ห้องนี้นอกจากห้องรับแขกจะกว้างมากๆแล้ว ยังแยกโซนห้องนอนกับห้องรับแขกไว้อย่างชัดเจน สำหรับครอบครัวใหญ่ ซื้อห้องนี้ไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิเช่น สระว่ายน้ำ ฟิตเนส โต๊ะปิงปอง และยังมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาชมห้องนอนกันนะคะ ว่าแต่ละห้องเป็นยังไงบ้างถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบ รีบติดต่อเข้ามาที่ AcuteRealtypartner ได้เลยนะคะ เพราะเราคือเพื่อนคู่คิดที่คุณวางใจ